คำเตือน รายการนี้เป็นความคิดเห็นส่วนลิ้นของเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม คริคริ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ไป วิเคราะห์เศรษฐกิจนะครับกับอาจารย์ธนวัฒน์ พงษ์วิชัย
Very long.
What is your verdict?
คือถ้าคนชอบเนื้อที่ติดมันมันจะดีมากเลย
Ladies and gentlemen of the jury, you've got to get a hold of yourself.
มันเหมือนอะไรวะ ลูกเพจคนดีของเราแนะนำมานะ
ใช่จ้า
เนี่ยคือดีดีมาก ร้านแรกที่เรากำลังจะไปกันนะ
ยังไม่ได้สลับ
แบบ
สอง
สลามอะลัยกุมค่ะ
อาซากุมค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะก็
กำลังจะไปรามคำแหงกัน
เรายังไม่ได้แนะนำตัวปะเออใช่เรายังไม่แนะนำตัวเลยชื่อนัทนะคะ
ชื่อนีมค่ะ
พี่น้องนอนออาจจะเจอกับคอนเทนต์อื่นๆรายการอื่นๆที่แบบนอนออะไรเงี้ยที่แล้วอ่ะ อี พี หนึ่งอ่ะเราเราอ่านทุกคอมเมนต์เนาะส่วนใหญ่ก็จะมีฝากร้านแหละ
<laughs> ขอแบบว่าร้านแบบเด็ดๆที่แบบต้องมากินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะ
ก็วันนี้เราก็มีผู้โชคดีอีกสองท่านแล้วนะคะที่เรามากินตาม
ที่ย่านรามคำแหงสองร้านร้านแรกของเราเราจะไปที่รามคำแหงแปดสิบเอ็ดเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูที่ร้านดีกว่าว่าเป็นร้านอะไร
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะจ๊ะ
เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านม้า
ที่รามแปดสิบเอ็ดทับสี่ค่ะ
ใช่แล้วคนที่แนะนำเรามาก็คือคนนี้
คนไหน
ขึ้นเลยคนนี้
<laughs> คนนี้ เออ
ปะงั้นเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเขาจะได้กินฟรีหรือเปล่านะคะ
โอเคจ้า
ร้านสวยอ่ะ
ถึงแล้วนะจ๊ะ
มาแล้วค่ะตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านม้านะเมื่อกี้ได้แอบแบบเมาส์เมาส์กับพี่เจ้าของร้านไปน่ารักมา
อ่า ใช่ ใช่
ก
ต้องย้ำก่อนว่ามันเป็นร้าน Halal นะจ๊ะ
การตกแต่งร้านเขาอ่ะจะเหมือนเอาแต่ของเก่ามา
เห็นสติกเกอร์มากัน
ร้านนี้คือเราเคยมาแล้วทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะ
เออ ใช่
เราก็ไม่เคยมากินนะเราก็จะมาลองกินดูว่ามันจะอร่อยแบบที่คนเนี้ย ขึ้นอีกรอบ
ใช่ <laughs>
<laughs> แนะนำมาหรือเปล่าเขาแนะนำเป็นเกาเหลากับ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
อืม ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงแล้วคุณจะได้กินฟรีหรือเปล่า
นั่งไปนั่งมาก็พี่เจ้าของร้านเอาชามาให้แต่ว่าชาเนี้ยเขาไม่ได้ขายนะเพื่อนๆไม่ต้องมาแบบว่า
อยากกินชาไม่ได้
มาขอซื้ออะไรเลย
อันนี้ไม่ได้
และที่นี่ก็ไม่มีน้ำอัดลม
ใช่อ๋อใช่ แกเราเราชอบกินน้ำอัดลมอัดลมมากเว้ย
แต่เนี้ยมันคือชาอะไรนะคะ
ชาเพีช
ชอบกินชาจะบอกว่ามันอร่อยมาก มันจะเข้มข้น มันจะได้ มันจะได้ความเฝื่อนของชากลิ่นพีชแบบอบอวนอยู่ในปาก มันดีมาก แต่เสียดายที่เขาไม่ได้ขายเนาะ
ตอนนี้ก็คือเราได้อาหารแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียว
นี่
เห็น
เรา
ก็ทำอีก คือหอมมาก เอาให้ดู เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
นี่
อืมคือถ้าคนชอบเนื้อที่ติดมันอ่ะ มันจะดีมากเลยอ่ะ เวลากัดเข้าไปอ่ะ มันจะมีความเป็นเหมือนเป็นชุ่มๆฉ่ำๆอยู่ข้างในอ่ะ
มัน
คือดีดีมากข้าวให้เป็นอย่างนี้นะ
น่ารักอ่ะถ้วยแบบ เกาเหลาก็จะเป็นอันนี้โอ้มองไม่เห็นดิ นี่ เป็นเนื้อเนื้อเปื่อยแล้วก็เนื้อสดลูกชิ้นนะจ๊ะที่นี่ไม่มีเครื่องในเพราะอะไรเพราะพี่เจ้าของร้านไม่กินนะคะเขาก็เลยจะไม่ขาย
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
นี่
นี่
ชิ้นใหญ่ๆโต
มีลูกชิ้นมาให้นะ ลูกชิ้นใหญ่บิ๊กเบิ้มมาก
ๆใช่
แล้วก็เป็นเนื้อแบบ
เนื้อสด
เหมือนเนื้อสไลด์อ่ะ
ใช่
ครับ
นี่เนื้อนี่
นี่คือสองอย่างที่ ลูกเพจคนดีของเราแนะนำมานะ
ใช่จ้าโอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมเราจะชิมน้ำแบบเพียวๆของเขาก่อน กินข้าวอย่าลืมบิสมิลลาห์นะคะ
เก็บทุกดอก
เข้มข้นมากอ่ะด้วยตัวน้ำของเขาอยู่แล้วคือมัน
เขาหอมเหมือนเขาตุ๋นยาจีนเลยอะ
มันมันเข้มข้นมากคือถ้าคนแบบ อาจจะแบบถ้าสมมติทานเปรี้ยวก็อาจจะแบบเพิ่มน้ำส้มนิดนึงหรือถ้าทานเผ็ดอย่างเราก็แบบเพิ่มพริกนิดนึงอ่ะคือมันแบบพอดีเลยอ่ะ
แต่เนื้อเด็ดแดดเดียวอร่อยจริง <laughs> มันไม่ได้เหนียวเลยเนาะ
มันกรอบอ่ะ
อืมแต่นี้ดี
อืม
เหมือนมันของเนื้อเขาออกมาอยู่ตรงเนื้อด้วยอ่ะ
ไม่เลี่ยนด้วย
อันนี้นะ ไม่โฟกัสอีกแล้ว ชอบบรรยากาศร้านเขาด้วยอ่ะ แล้วก็แบบ ภาชนะที่เขาเอามาใส่มันอยู่ในธีมร้านเลยอ่ะ
มีความแบบคลาสสิกคลาสสิกเบาๆ คืออยากให้ดูอะว่าแบบน้ำซุปเขาอร่อยจริงจนแบบตอนเนี้ยคือน้ำแห้งแล้วอะ
ร้านนี้ก็อยู่ที่รามคำแหง แปดสิบเอ็ดทับสี่นะคะ อยู่ติดถนนเลย ขับมาร้านอยู่ซ้ายมือหน้าปากซอยนะ จะเห็นตัวตา Halal ใหญ่ๆ พร้อมกับป้าย Makan สีเหลืองสวยงาม ความรู้สึกนะ เอาแค่อาหารก่อนนะ รู้สึกว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวจริงๆ เวลาที่เรากินก๋วยเตี๋ยวที่อื่นเนี่ย เราจะไม่ได้มีรสชาติของความเป็นเนื้อหรือซุปที่หอมยาจีนอะแต่ที่เนี่ยคือโอเคสุดๆ แล้วส่วนไอ้เนื้อแดดเดียวอ่ะเขาจะมีความกรอบข้างนอก แล้วมีความฉ่ำข้างใน เนื้อที่เป็นเนื้อมันไม่ใช่มาแบบแบนๆบางๆ แล้วมันถึงเครื่องจริง
ชอบชอบชอบเกาเหลารสน้ำซุปอะมันกลมกล่อมจริงๆแล้วเนื้อเนื้อแบบเปื่อยแบบเปื่อยนุ่มกำลังดีมากๆส่วนเนี้ยเนื้อแดดเดียวก็คือกรอบตรงมันอะมันกรอบแล้วมันแบบมันไม่เลี่ยนจนแบบไม่อยากกินมันเห็นแล้วมันน่ากินอะ
อ่ะ ขอปรึกษาก่อนกะทิอ่ะ ขอปรึกษา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านม้าเอ๊ะใช่ไหม
ใช่
ให้ทั้งหมดห้าดาวค่ะเย้
ดีใจด้วยนะคะ ได้กินเกาเหลาแล้วก็เนื้อแดดเดียวฟรีหนึ่งชุด
ใช่ ใช่แนะนำมาได้สองเมนูแต่อาจอาจจะมาเลือกกันเองว่าแบบว่า
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆแนะนำมาทั้งสิบเมนูแล้วเพื่อนๆกินฟรีสิบเมนูก็ไม่ได้
เมนูเดียว ใช่ ไม่ได้
เพื่อนไม่ต้องห่วงนะว่า เฮ้ย เฟกอะไม่ได้กินจริง
กินจริงจ้า
ดูปากค่ะ ลิปลอก
ใช่ลิปหลุดหมดแล้ว
เดี๋ยวร้านต่อไปนะคะ เราแง้มๆเอาไว้ก่อนว่าร้านต่อไปเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ แล้ววันนี้เขาเพิ่งเป็น Official แบบ Open อะคือแบบเพิ่งเปิดเป็นทางการวันนี้วันแรกนะคะ แต่ว่าเป็นร้านเก่าแล้วล่ะ แต่เพิ่งจะมามีร้านนั่งปะงั้นเดี๋ยวเรา
มาเปิดใหม่
move กันดีกว่า
เมื่อกี้เราอยู่ร้านแรกใช่ไหมบอกว่าเดินเล่นกัน
แวะแวะผ้าคลุมผม
แวะ
<laughs> ถ้าเกิดว่า อี พี หน้าใช่ป่ะ แล้วเราคุมมาเราชอบกันนะเราจะบอกว่าเราซื้อจากร้านไหน
ใช่ ไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่นที่เขาบอกว่าค่ะ
ใช่ เรากำลัง
นี้เรากำลังจะไปไหน
ร้านที่สองค่ะ อยู่แถวรามยี่สิบสี่หลังราชมังคลานั่นเองอุ้ยอากาศร้อนมาก อยากอวดลายมากผ้าพีชนะคะ ที่เขาแบบว่าใช้ผ้าซาตินมาทำเป็นแบบอัดพีชอะ
ความเงาเงา
เพราะช่วงนี้เขาฮิตนะ นี่เป็นผ้าลายแบบนี้ร้านนี้ดีมากเลยนะ เขาแถมเข็มกลัดมาให้เราด้วยก็ถ้าเกิดชอบกันเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราซื้อจากร้านไหนเนาะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Burg Republic นะคะ
รามยี่สิบสี่แต่ว่าต้อ่งเลี้ยวเข้ามาละซอยแยกยี่สิบ
แย อ่ะ
หลายๆคนเฮ้ยเป็นร้านของคนนี้ก่อนแนะนำกับคนนี้ขอแนะนำมา
อันนี้
ตึงก็คืออ่า Burg Republic เนี่ยแต่ก่อนเขาก็จะเป็น food truck ใช่ป่ะเป็นรถสีแดงๆผลตอบรับเขาดีมากอ่ะแบบต่างชาติก็มากินคือเป็นอาหารฝรั่งที่คนไทยทำแต่ต่างชาติให้การยอมรับอ่ะ
คือเราเคยได้ยินชื่อกันมานานแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยลองลูกเพจก็แนะนำมาก็เลยแบบเออมาลองกันหน่อย
ใช่ ว่าแต่ก่อนก็จะมีแต่แบบ take home อย่างเดียว ตอนนี้คือนั่งกินที่ร้านได้เลย ขอแนะนำเป็นเมนูอะไรแล้วนี่
One of Republic Burg ค่ะเป็น signature ของเขาตรงนี้อันนี้ก็เป็นเมนูคร่าวๆปึ๊บเอาละดูแค่นั้นแหละ
อืมยังไม่ทันได้มองกันเลยนะคะ ก็รีบแคปเอาไว้นะเมื่อกี้
ร้านก็คือจะเป็นแบบ clean clean สีขาวโต๊ะดำแดง คือจะมีความแบบร้าน Burger ฝรั่งอะที่จะเป็นแบบโทนๆแบบเนี้ย
หนูเอา one อะไรนะ one of Republic Bird สองนะคะ
แล้วก็มิลเชค
แล้วก็มิลเชคเป็นสตรอเบอรี่หนึ่ง
วานิลา
วานิลาหนึ่ง ต้องกดนี่หรอ
<laughs> แล้วอันนี้ต้องมาเดินมารับใช่ไหมคะ
แบบว่า
self-service
ถ้าใครขี้เกียจก็ใช้คนข้างๆไปเอาให้
แล้วถ้ามาคนเดียวอะค่ะ
มาคนเดียวก็ บอกให้เขามาส่ง
ความแบบเออพื้นแบบว่า พื้นกระเบื้องทำเป็นแบบคำต่าง
Defendant guilty. The deadly narcotic. Ladies and gentlemen of the jury, You've got to get a
ลิฟต์นะคะใหม่
ๆเออ
hold of yourself.
ว้าวป่ะหอมน่ากินมากเลยอะ
นี่ดูดิ อันนี้เป็น signature ของเขานะคะ
โชว์อ่ะ
สองอัน แล้วดู packaging เขาดีเว้ยแล้วก็อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายลง
เออ
ไอ จี Story ก่อนนะ
ชิ้นใหญ่มากอะ จะมีเนื้อใช่ปะ
มีของทอด
จะมีเนื้อเออแล้วก็มีหอมทอดแล้วก็มี พริก มะเขือเทศแล้วก็เขาเรียกอะไรผักกาด
ก็คุณจังหวะเขาบอกว่าวิธีการกินใช่ป่ะต้องใช้นิ้วก้อยช้อนเนี้ยแต่นิ้วเราสั้น เขาใส่หอมทอดด้วยนะอันนี้เขามีหอมใหญ่เป็นเหมือนไปผัดเนยแล้วก็มีหอมใหญ่ทอดไว้อยู่ข้างบนอีกด้วย มิลเชค อุ้ยอร่อยอ่ะ มันนุ่ม กินต่อที่มีทั้งแกะมีทั้งไก่มีปลาด้วยค่ะ
คือน่าจะเห็นจากความประทับใจของพวกเราแล้วนะว่าแบบเออมันอร่อยมันอร่อยจริงๆเฮ้ยให้กี่ดาวดี
ใช่ อืม ห้าดาวค่ะ
เอ
ปรบมือให้นะคะ
ก็จะได้รับ Burger อ่าอะไรนะ One of Republic Bird ไปกินฟรีหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นนะคะ และคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำเข้ามาที่เพจของเรานะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ แบบผ่านไปสอง อี พี ก็ห้าเต็ม ก็เราชอบ
ใช่คือมันอร่อย <laughs> คือถ้าแบบว่าไม่ชอบก็คือก็จะบอกว่าไม่ชอบ
อื ม อืม แล้วตอนที่เราเลือกอ่ะ เราก็เลือกร้านที่เราอยากจะไปกินอ่ะ เฮ้ย มันน่าลองอ่ะ ก็ต้องไปลอง
ใช่
พยายามจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า เฮ้ย ร้านอาหาร Halal อ่ะ มันไม่ได้มีแค่ข้าวหมกซุป ข้าวมัน ข้าวเนื้ออบอะไรต่างๆนะมันก็จะมีเนี่ย
คือร้านอาหาร
อย่างร้านเนี่ยค่ะ
เยอะ
ก็จะเป็น Burger และเป็น Burger เป็นอาหารฝรั่งที่ฝรั่งยอมรับ
ลองติดตามว่าเราดูว่าแบบว่าเออจะมีอะไรบ้าง
อืม จบสวยๆไปกับร้านนี้เลยแล้วกันนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนนะคะ อ่าตามมากินกันเนาะเพราะเราก็การันตีแล้วว่าห้าดาวนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปแล้วก็ อี พี ที่แล้วแหละว่ามันเป็นแค่รสนิยมของเราสองคนเนาะ
ก็อย่าเพิ่งดราม่าเนาะว่าแบบว่าเอ้ยอะไรยังไงก็ นะคะ
ค่ะแล้วก็สามารถติชมอะไรเราได้ทุกอย่างเลยนะคะเราก็อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆแล้ว
ใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะคะ
ค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อี พี หน้าเราจะไปไหน ก็ติดตามชมนะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะบ๊ายบายสลามอะลัยกุมค่ะ
บายสลามอะลัยกุม
ซาลาเปา
เนื้อตุ๋น
เฮ้ยซาลาเปาเนื้อตุ๋นด้วยอ่ะลูกละยี่สิบนะคะ โอ้ดีดีเวอร์น้องนีมโชว์ค่ะเฮ้ยเฮ้ยไส้
เนื้อแบบเนื้อแน่นๆมากๆเวอร์
มัน
เนี่ยแน่นๆเลยความแบบเนื้อตุ๋นอะ
อืม
แล้วแล้วแป้งซาลาเปาเขานุ่มนุ่มดีมาก
อืม
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายอันนี้ทำเล่น
ค่ะค่ะ
อ่ะครีมที่พี่ทำไอศกรีมเองเหรอคะ
ใช่ใช่จะเป็น low fat ไม่ได้ใช้นมสักหยดเลย
อ๋อ อันนี้นะคะเป็นไอศครีมที่เขาไม่ได้ขายอีกแล้วแต่ว่าพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาทำเพราะว่าเขาอยากจะทำแล้วอืม มันดีอ่ะเอาแฟรนไชส์ไม่ได้สั่งนะคะอ๋อให้เหรอคะโอ้โหพ่อค้าใจดี